ท่านผู้ชม เพื่อเป็นวาระแห่งชาตินะครับ เพื่อที่จะให้สังคมของคนใช้ดีเซลนั้นเกิดความมั่นใจนะครับ ว่าอุปสรรคของการใช้งาน ของ เอ็น จี วี นอกจาก คำว่า ระเบิดนะครับ เราจะไม่พูดถึงระเบิด หรือว่าไฟติดกันแล้ว เพราะว่าในรถดีเซลนั้นแน่นอนประกายไฟไม่มีเกิดขึ้นในรถนะครับ ประเด็นที่สองคือดีเซลไม่มีความไวไฟ เอ็น จี วี ก็ไม่มีความไวไฟ เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านั้นเราไม่พูดถึงเราเอาเป็นว่าการใช้งานประจำวัน เช่น อุปสรรคในเรื่องการเติม อยากจะให้ทางปตทนั้นแก้ไข เอ่อเรื่องปั๊มหรือเรื่องการเติมหรือเรื่องคิวเรื่องอะไรก็ดีนะครับ คุณธนเกียรติมีความเห็นอย่างไรครับ
ก็ในในเรื่องของการใช้งานนะครับที่ผ่านมาสองปีก็คือ
ครับ
ประหยัดค่าเชื้อเพลิงลงไปได้ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ครับจากที่เคยเติมเดือนละประมาณหนึ่งหมื่น
ครับ
ครับก็ลดลงมาเหลือประมาณสักสี่พันห้าห้าพันอยู่ราวๆนี้
ครับ
ครับต่อเดือนนะครับ
ครับ
ครับ ในเรื่องของเอ่อการเติมนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะหลีกเลี่ยงในช่วงที่ชั่วโมงคนเติมกันเยอะๆนะครับก็จะเติมในช่วงเอ่อช่วงเช้า
ครับ
หรือว่าช่วงกลางคืนเพราะผมบางทีส่วนใหญ่เดินทางกลางคืน
ครับ
นะครับก็จะหลีกเลี่ยงไปเติมช่วงนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าช่วงเทศกาลหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามปั๊มก็มีมีการจัดคิวจัดอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าปริมาณก็
ครับ
ก็ยังน้อยอยู่นะครับในเรื่องของปั๊มเอ็นจีวี
ครับอยากจะให้ทางปตท
อ่าอยากให้ให้เพิ่ม
ขยายปั๊มในฐานะที่ขึ้นราคาแล้วนะครับ
อ่า
ตอนนี้
เพิ่มเพิ่ม
ปรับราคาแล้วก็น่าจะ
อ่า ครับ
ขยายปั๊ม
เอ่อเพิ่ม ครับเพิ่มปั๊ม
เพิ่มปั๊มให้มากขึ้นนะครับ
ครับเพิ่มปั๊มให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับอ่า เพราะว่าอย่างอย่างเช่นเดินทางไปทางเอ่อเอ่อเพชรบูรณ์หรือว่าชัยภูมิ
เอ่อ ไม่มีเลยใช่ไหมรู้สึกจะไม่มีเลยนะครับเพชรเอ่อจาก
ไม่มีเลย ครับ ไม่ไม่มีเลย
จากลพบุรีถึงเพชรบูรณ์เนี่ยไม่มีปั๊มเลยและควรที่จะเพิ่มในจุดนี้นะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นลำนารายณ์ก็ดี
ครับ
หรือจังหวัดในเมืองเพชรบูรณ์ก็ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่ายังขาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับ เอ่อจากเอ่อชุมพรถึงระนองถึงภูเก็ตไม่มีปั๊มเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ ทางปตทพิจารณา
ครับ
ในจุดนี้นะครับ ครับสำหรับในเรื่องของค่ามีเทนนั้นมีอุปสรรคบ้างไหมครับ ค่ามีเทนอย่างเช่นการเติมแต่ละปั๊มบางครั้งมีอัตราเร่งดี
เอ่อ
หรือบางปั๊มอัตราเร่งด้อยเคยเจอไหมครับ
ก็เคยเจอครับก็แตกต่างกันเพราะผมส่วนใหญ่ใช้อยู่ใช้อยู่ภาคกลาง
อ่า ครับ
กลับออกไปทางภาคทางภาคเหนือหรือทางเพชรบูรณ์หรืออะไรพวกนี้ก็
ครับ
ก็ยังถือถือว่าไม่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 ห่างไกลจาก ภาคกลางมากนักนะครับ
ครับ
ครับในเรื่องของค่ามีเทนอะไรก็มีแตกต่างกันบ้าง
ครับ
นะครับในบางบางครั้งที่เติม
ครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกทำให้อึดอัดใจอะไรใช่ไหมครับครับ
อ่าไม่ไม่ยังไม่ถึงกับรู้
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดใจ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ แล้วเอ่ออยากจะถามว่า เอ่อคุณธนเกียรติใส่สองถังใช่ไหมครับ
อ่าช่วงแรกผมใส่สอง
อ่าแล้วแล้วมีมาเพิ่มเหรอครับ
ครับ ก็มีมาเพิ่มครับก็คือปัญหาเรื่องของการเดินทาง
อ่าโอเคเอาเอาเอา ฮะฮะ
ครับพอเดินทางอย่างอย่างที่ผมเล่าก็คือพอไปทางแต่ทางชัยภูมิหรือเพชรบูรณ์
ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับคือ
อ้าวเดี๋ยวเราจะถามสองถังก่อนนะครับสองถังเนี่ยโดยพื้นฐานเพราะทั่วไปส่วนใหญ่ก็คงคิดอยากจะใส่แค่สองถังสองถังวิ่งได้ประมาณกี่กิโลครับ
เอ่อประมาณสามร้อยกว่าโลครับ
สามร้อยกิโลความเร็วเป็นไงครับความเร็วเท่าไหร่ครับสามร้อย
ความเร็วก็ขึ้นขึ้นอยู่กับความเร็วครับถ้าเราขับขับช้าหน่อยก็ได้กิโลมากหน่อย
ครับ
ครับแต่ที่ผมใช้อยู่ก็คืออยู่ช่วงร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่
ฮะ
นะครับบางทีก็ทางโล่งๆก็มากมากกว่านั้นครับ
ครับ
ครับ
ก็ได้สามร้อยกิโลใช่ไหมครับ
ครับก็ได้สามร้อยกว่าโล
แสดงว่าขับไม่ถึงร้อยก็ต้องแตะสี่ร้อยกว่าทีครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องแตะตั้งแต่สี่ร้อยกว่าครับ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วเพิ่มถังแล้วเป็นไงครับ
เพิ่มถังแล้วก็เอ่อ รวมแล้วทั้งหมดก็คือของผมสองร้อยลิตรน้ำ
ครับ
ครับก็เพิ่มถังแล้วก็ไป ได้ได้ระยะทางที่มากขึ้นนะครับ
อ่า
ก็สี่ร้อยกว่าโลถึงห้าร้อยโล
สี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ความความแรงแต่ต่างจังหวัดก็คงอดไม่ได้นะครับบางช่วงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าโดยเฉพาะการติดตั้ง เอ็น จี วี เป็นไงครับในเรื่องของทัศนคตินะครับนี่เราถามกันว่า
ครับ
เอ่อจากการสัมผัสโดยส่วนส่วนบุคคลของคุณธนกิจเนี่ยธนเกียรติเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับว่าในเรื่องของแรงม้าที่บวกขึ้นมาเนี่ยทำให้การขับนั้นน่ะสนุกขึ้นไหมครับ
ครับ ก็ ตั้งตั้งแต่สัมผัสแรกที่ที่ผมได้ติดแล้วได้ทดลองขับนะครับก็คือ
ครับ
แรงแรงม้าหรือแรงบิดเนี่ยคือเพิ่มขึ้นแบบอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็การขับเนี่ย
ครับ
สนุกขึ้น
สนุกขึ้นนะครับ
ครับใช้คำว่าสนุกขึ้นเลยครับ
สนุกขึ้นนะครับ
คือคือกดปุ๊บมาปุ๊บ
อ่า
ครับ
เอ่อคุณคุณธนเกียรติเคยศึกษาเกี่ยวกับพวกดันรางยกรางปลดบูทอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็เคยศึกษาครับ
ครับ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกันพอจะเปรียบเทียบกันได้ไหมครับว่าอาจจะมีเพื่อนฝูงเคยติดในระบบอย่างนั้นมาแล้วเราใช้แบบนี้แล้วเอ่อเคยได้พูดคุยกันไหมครับว่าให้ผลแตกต่างกันอย่างไรจุดใดคุ้มค่าหรือจุดใดด้อยค่ากว่ากันนะครับ
ก็อันนี้ก็เคยคุยกันนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นเรื่องของความแรงโอเคก็เขาไปใส่ด้านล่างยกหัวฉีดคันเร่งไฟฟ้า
ครับ ครับ
โอเคในในเรื่องของความแรงก็คงจะตอบสนองกันได้
ครับ
ในได้บ้างนะครับ
ครับ
แต่ ในเรื่องของความประหยัด และแรงเนี่ยอันนี้ตอบสนองไม่ได้
ครับ
ครับในเรื่องของใส่ด้านล่างยกหัวฉีดหรือว่าคันเร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในแง่ของ
ครับ ครับครับ
เอ็น จี วี นี่คือตอบสนองได้ทั้ง ความประหยัด
ครับ
แล้วก็ความแรง
ครับ
ครับสามารถเหยียบ เหยียบยาวเนี่ย ได้เลย
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องไปพะวงว่า
ครับ
ห้าโลสิบโลเกินนี้แล้ว
ครับ
จะรถจะเป็นอันนู้นอันนี้อันนั่นก็คือไม่ต้องพะวงเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ สำหรับ ngv tfc สี่ นะครับ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการบอกเล่ากันแบบคร่าวๆนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นรุ่นย้อนยุคไป สอง ปี กับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ครับ ก็ใช้มา สอง ปีกว่าๆนะครับ วันนี้เรา มาอัพเป็น ngv tfc แปด นะครับ เดี๋ยวก็ เนื่องจากว่าคุณธนเกียรติเนี่ยได้ขับในระบบ ngv tfc แปด มาแล้วประมาณสัก เกือบเกือบสัปดาห์นะครับ เเรานัดกันว่าเราจะมารายงานผลว่าการอัปเกรด จาก ngv tfc หก มาเป็น tfc แปด นั้น คำว่าพัฒนานั้นพัฒนาแล้วให้ผลสำหรับผู้ใช้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ คุณธนเกียรติครับ
ครับ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องความประหยัดนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของความ smooth นะครับ
ครับ ครับ
เป็นไงครับเรื่องความ smooth
ก็ในเรื่องของความ smooth
เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ
ก็เมื่อเปรียบเทียบเอ่อ ที เอฟ ซี หก กับตัว ที เอฟ ซี แปด ที่มาอัพนี้นะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการใช้คันเร่งนะครับ หรืออะไรเงี้ยก็จะ smooth และเรียบ ครับ
ครับ
ตอบตอบตอบสนองได้ดีกว่า กว่าของเดิมนะครับ
ครับ
กับการยก
ระยะทางกับวินาทีดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ระยะทางต่อวินาทีเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมครับ
แล้วควันล่ะครับ
ควันนี่ก็แทบไม่มีเลยครับ ตอนตอนกดจมเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ ถ้าอันเดิมก็คือถ้าถ้ากดจมไปจะมีอาการแบบเหมือนกับ สำลักหรืออะไรนิดหน่อย
ครับครับ คุณธนเกียรติครับ
ครับ
ในระบบนี้เราก็รู้กันมาแล้วว่าคันเร่งหนึ่งอันต้องรับผิดชอบเชื้อเพลิงสองตัวนะครับ
ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือคำว่าท่วม
ครับ
นะครับ อาการท่วมสำหรับ ที เอฟ ซี หก เมื่อเทียบกับแปดแล้วเป็นไงบ้างครับ ในฐานะที่เป็นจอมยุทธท่านหนึ่งในเรื่องของยานยนต์นะครับ
ครับ ครับ ก็คือเทียบกับแปดแล้วเนี่ยแปดจะ เอ่อเรียกว่าแทบไม่มีอาการ ครับ
ถ้าไม่มีอาการท่วมใช่ไหมครับ
ไม่แทบไม่มีอาการท่วมเลยครับ
ท่วมเราท่วมก็คือฟ้องด้วยควันใช่ไหมครับ
ใช่ฟ้องฟ้องด้วยควันครับ
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องเรื่องของการใช้คันเร่งนะครับ ก็คือ
ครับ
พฤติกรรมในการขับเนี่ย ถ้าอย่างผมใช้ก็คือตัวหกเนี่ย หรือว่าอาจจะต้องปรับต้องฝึกกันเยอะหน่อย
ครับ
ครับ แต่ตัวแปดเนี่ยก็ก็คือจะขับได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือตัวผมเองก็ต้องต้องฝึก ฝึกฝึกการใช้คันเร่งก็คือฝึกเท้าด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ ประเด็นในเรื่องอื่นๆนั้นนะครับ เช่นในเรื่องของความร้อนนั้น ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับใน รูปแบบของการใช้ ngv tfc ในทุกวี่ทุกวันนะครับก็คือความร้อนก็จะต่ำกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่เหนือไปกว่าเดิมในระบบ ngv tfc แปด ก็คือเรามียามเฝ้าความร้อนนะครับ โดยพื้นฐานของเรื่องความร้อนนั้นนะครับ โดยทั่วไปของรถยนต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์ใดก็ตามจากอดีตย้อนยุคไปสามสิบปีจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ โรงงานผู้ผลิตก็ยังคงใช้มาตรวัดที่เราต้องเห็นด้วยตานะครับ เพื่อบ่งบอกว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะครับ และรถยนต์จะพังช่วงไหนครับ กำลังบดขยี้กันอย่างมันๆนะครับ ความร้อนดันขึ้นในช่วงนั้นนะครับ ถามว่าคนที่กำลังบดขยี้กันอย่างเมามันนะครับกำลังสนุกนะครับ ท่านใดล่ะครับจะ ชำเลืองสายตาไปดูเกจความร้อนตลอดเวลานะครับ ซึ่งความร้อนนั้นจะขึ้นนะครับเป็นไปด้วยหลายประเด็นนะครับเพราะว่าทรัพยากรของน้ำนั้น อันอันที่หนึ่งก็คือ storage นะครับก็คือที่เก็บน้ำ ก็ ที่เก็บน้ำนั้นมีสองส่วนนะครับก็คือด้านของเครื่องยนต์นะครับด้านเครื่องยนต์นั้นคือเรื่องด้านของการผลิตความร้อนนะครับ ส่วนในด้านของหม้อน้ำนั้นก็คือ storage ในด้านระบายความร้อนนะครับ ทรัพยากรตัวที่สองก็คือ ปั๊มน้ำนะครับในการขับเคลื่อนจากด้านร้อนไปสู่ด้านเย็นนะครับ ทรัพยากรตัวที่สามก็คือวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำก็คือเป็นหน้าที่ของการกักน้ำนะครับเพื่อให้ได้อุณหภูมิความร้อน ที่เครื่องยนต์รุ่นนั้นๆต้องการนะครับ ร้อนแล้วจึงเกิดการเปิดให้น้ำไหลผ่านนะครับ เมื่อทรัพยากรน้ำนั้น ไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เกิดการชำรุดเช่นท่อน้ำ ถูกหนูกัดนะครับ หรือเก่าแล้วกรอบนะครับ หรือตาน้ำทุกตา ที่อุดอยู่นะครับเกิดการเป็นสนิมแล้วเกิดการทะลุนะครับ ไม่มีใครคาดคะเนได้นะครับ ในจุดนี้เองนะครับผมมักจะพูดถึงว่าโรงงานผู้ผลิต ทำไมไม่ทำเป็นเสียงครับ ทำไมทำเป็นเกนะครับประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปถามคุณธนเกียรตินะครับว่า ผู้ประกอบรถผู้ผลิตรถนั้น ไม่ฉลาด